คุณอุบลศักดิ์ บัวหลวงงามเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทย ก็ต้องขออภิปรายสนับสนุน ร่างพระราชบัญญัติการเข้าชื่อ เสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นนั้น ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อปี 2542 สมัยนั้นท่าน นายกชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ได้ออกมาถึงปัจจุบันนี้ 22 ปี ท่านประธานครับ แน่นอนครับระหว่าง 22 ปีนั้นเนี่ย ยังไม่มีปรากฏการณ์ว่าพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วม ถึงแม้กฎหมายจะออกมาให้พี่น้องประชาชนได้มีสิทธิ์ที่จะเข้าชื่อเสนอแก้ไข พระราชบัญญัติต่างๆหรือข้อบัญญัติต่างๆขององค์กรปกครองท้องถิ่นไม่ว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ว่าเทศบาลไม่ว่าองค์กร บริหารส่วนตำบล หรือกรุงเทพมหานครหรือ พัทยา ดังนั้นจะไม่มีปรากฏเลยว่าประชาชนไม่เข้าใจ แต่ขณะนี้นั้นทางรัฐบาลได้เห็นความสำคัญ นะครับได้เสนอยติ ขอร่างพระราชบัญญัติเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่น มาวันนี้นั้น ผมเห็นด้วยและสนับสนุนด้วย โดยเฉพาะยิ่งผู้อภิปรายแต่ละท่านนั้นก็ได้อภิปรายลงลึกละเอียดมากไปพอสมควรพอจะเข้าใจ แนวทางไปในแนวทางเดียวกันกับหมด ว่าเห็นด้วย ส่วนผมนั้นในฐานะที่มาจาก ท้องถิ่น มาจาก ภูมิภาคมาจากบ้านนอก แน่นอนครับ เมื่อประชาชนได้มีโอกาสแบบนี้แล้วนั้นผมเชื่อว่า ถ้าพระราชบัญญัติฉบับนี้ประกาศใช้ออกไป และเปิดช่อง นะครับให้ประชาชนได้มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอแล้วนั้นเนี่ยผมว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดเพราะพี่น้องประชาชนเขาอยู่ในชนบทอยู่ในพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นไม่เหมือนกัน กฎหมายฉบับนี้ก็เปิดช่อง เปิดให้ทุกท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนั้นได้แก้ไขปัญหาของตัวเอง ชนชั้นใดเมื่อมีโอกาสออกกฎหมายเมื่อมีอำนาจรัฐก็จะรักษาประโยชน์ของชนชั้นนั้นแต่วันนี้พระราชบัญญัติฉบับนี้จะเปิดช่องให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สิทธิ์ ผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงหรือผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงสามารถเสนอชื่อ ตาม ที่ หลายฉบับก็ได้ เสนอไปแล้วนั้น ผมเห็นด้วยกับในกรณีที่ผ่านมามันยาก 50% ก็ไม่ไหว 5,000 คนก็ไม่ไหวแต่ถ้าหากว่า1ใน10นั้นเนี่ยผมคิดว่าแต่ละท้องถิ่นนั้นผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง1ใน10ผมคิดว่าน่าจะเปิดช่องเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงการแก้ไขปัญหาของพื้นที่ของหมู่บ้านตำบลของเขาได้อย่างรวดเร็ว และเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับผมคงไม่ใช้เวลามากแต่ลุกขึ้นมาอภิปรายในครั้งนี้นั้นก็เพื่ออยากจะให้สมาชิกผู้ทรงเกียรติ ทั้งสภาแห่งนี้ได้ลงมติเห็นชอบให้ ตั้งกรรมาธิการวิสามัญหรือจะส่งไปกรรมาธิการ สามัญ คณะใดคณะหนึ่งก็ได้แต่ฝาก คณะกรรมาธิการที่จะเข้ามาทำหน้าที่ขอความกรุณาว่าถ้าไม่ควรจะ เกิน1ใน10ก็ยังดีหรือ1ใน20ก็ยังดีครับเพราะประชาชนบางครั้งเนี่ยกว่าจะเซ็นชื่อกันได้เดี๋ยวนี้ นะครับใช้เวลามากพอสมควรประชาชนอาจจะไม่เข้าใจแต่คนกลุ่มน้อยเนี่ยอาจจะมีแค่ ตำบลนั้นมี10กว่าตำบลหมู่บ้าน หมู่หนึ่ง หมู่เดียวเนี่ยอาจจะมีคนไม่เพียงพอเมื่อเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้เห็นด้วย1ใน10หรือ1ใน20ฝากกรรมาธิการเปอร์เซ็นต์นะครับของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงช่วยกันสนับสนุนเซ็นชื่อก็จะ เป็นพระคุณอย่างยิ่งขอกราบขอบคุณท่านประธานอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับ